อ่าเป็นยังไงบ้างในมุมมองของคุณแม่มองตลาดเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ยังยังเหมือนเดิมนะคะ ก็มองว่า
ค่ะ
ตลาดใหญ่ๆยังเป็น sideway เหมือนเดิม แต่วันนี้เดี๋ยวขออนุญาต บอกว่าม่อนวันนี้เปลี่ยนไป <laughs> ฉากหลังเปลี่ยนแปลงวันนี้ดู วันนี้ฉากหลังเปลี่ยนไปดูม่อนเหมือนกับอะไรอ่ะเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ดูแบบ มันมันมีเหมือนม่อนเต้นตลอดเวลา
ของตัวทีพอดีอยู่บนรถค่ะพี่ก๊อฟค่ะอยู่ที่ไหนที่ไหนพี่ม่อนก็จัดรายการได้ตลอดทุกที่ทุกทางเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอยู่บนรถพี่ก๊อฟก็เลยมองว่า เอ๊ะทำไมเหมือนม่อนเต้นอยู่ตลอดเวลาเลย
ขออภัยนักทุนเวียนหัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
<laughs> อ่าแสดงว่าสิ่งที่เราเห็นก็ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นตามนี้นะ
ใช่ใช่
อันแสดงว่าไม่มีอคติเลยนะ ถึงวันนี้เห็นเหมือนแบบม่อนแบบดูอารมณ์เริงร่าเต้นตลอดเวลาเลย
คุณ คุณแม่นี่ช่างสังเกตสองหนุ่มเขาคุยกับพี่ม่อนเขาไม่ได้ทักเลยคุณแม่มาทักเลยเชิญค่ะคุณแม่บ้านนี่ละเอียดจริงๆเลยนะฮะเชิญค่ะ
<laughs> โอ้ยมีคนมีคนบอกว่าพี่ก๊อฟช่างสังเกตขนาดนี้มาพักใหญ่แล้ว <laughs> เอา
แบบธรรมชาติของคุณแม่เชิญเชิญค่ะ
เอาเป็นอ่าเอาว่าตลาดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เหมือนที่เราเคยคุยกันวันเสาร์อะค่ะว่าตลาดเป็น sideway กรอบใหญ่นะคะ แต่ว่าในลักษณะย่อยๆ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วอะเป็นสัปดาห์แรกที่
ค่ะ
SET Index มีการ rebound กลับ หลังจากที่เราปรับตัวลดลงมาหกสัปดาห์นะคะ พี่ก๊อฟก็เลยคาดการณ์ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนา แล้วเป็นการปิดไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยโอกาสต่อการทำปิดรายไตรมาสที่เรียกว่า window dressing จะเกิดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ window dressing ที่เกิดเนี่ยพี่ก๊อฟก็แค่คาดว่ามันจะเกิดด้วยสองระดับอะก็คือว่าเอ่อเอาทำไมถึงเกิดก่อนนะก็คือหมายความว่า Set Index เมื่อถึงปลายสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ เราปรับตัวลดลงไปเมื่อเทียบปลายปีเนี่ยตกประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดจุดหรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะคะดังนั้นการทำปิดรายไตรมาสมันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าจำได้ในกราฟที่พี่ก๊อฟให้เห็นในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย SET Index มันมีการหลุดกรอบสองระดับนะคะระดับแรกคือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หรือใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะที่เราไม่ผ่านอันนี้เราหลุดด้วยปัจจัยภายในเรื่องของเอ่อผลประกอบการไตรมาสสี่แล้วก็ จี ดี พี ของบ้านเราที่ต่ำกว่าคาดส่วนในการหลุดกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กับอีก step คือ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันมาจากเรื่องวิกฤตภาคธนาคารของสหรัฐกับยุโรปนะคะทีนี้พอมันคลายตัวลงเนี่ยเราก็จะ rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือระดับเนี้ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งและก็อีกระดับหนึ่งคือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดนะคะหรือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดประมาณเนี้ยซึ่งตอนนี้เราเลย หนึ่งพันหกร้อย มาแล้วแล้วมันก็สอดคล้องกันในมุมมองที่มองว่า SET Index จะทำปิดรายไตรมาสด้วยเพราะว่าเราปรับตัวลดลงมาจากปลายปี เจ็ดสิบเจ็ด จุดหรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะดังนั้นการทำปิดรายไตรมาสมันก็จะสอดคล้องกับในการที่เราจะ rebound กลับขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย step ที่หนึ่งแล้วก็ step ที่สองก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ไปถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดก็เลยยังมองว่าในกรอบ หนึ่งพันหก ร้อยยี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยยังไม่ได้ปิดลูมทีเดียวนะคะหมายความว่าไม่ได้ว่าจะไม่เกิดแต่ว่าโอกาสเกิดพอมีแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกับ หนึ่งพันหกร้อย ที่มันเกิดแน่ๆนะดังนั้นในลักษณะตลาดวันนี้เรายังประเมินไว้ว่าตลาดยังมีแนวโน้มในลักษณะของการค่อยๆไต่ระดับทางด้านบวกได้นะคะไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดในระหว่างวันแล้วก็ กรอบของสัปดาห์นี้อาจจะมีกรอบแนวต้านใกล้ประมาณนี้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดไปถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดซึ่งก็เราเหลือวันทำการสองวันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะทีนี้ในลักษณะของตัวตลาดเองเนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้ตลาดไปไม่ถึงก็คือปริมาณการซื้อขายแหละก็เราคุยให้ฟังกันแล้วว่าภาวะที่เรียกว่า risk off หรือว่าคนไม่รับความเสี่ยงเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณการซื้อขายมันบางนะคะแล้วก็ด้วยภาวะการซื้อขายที่บางเนี่ยมันจะทำให้ตลาดเองหมดแรงอ่ะแล้วเวลาการขยับขึ้นกว่าจะเบรก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดูเหมือนจะยากต้องมีปัจจัยอื่นเพิ่มถ้ามีปัจจัยแค่อย่างวันนี้กับเมื่อวานนี้ยังไม่พอนะคะดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดก็เลยเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าพักตัวลงไปยังคงประเมินไว้ว่าเราน่าจะไม่หลุดกรอบ หนึ่งพันหกร้อย อะค่ะแล้วก็เราจะเหวี่ยงตัวอยู่ภายใต้กรอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดในรอบของวันนี้พรุ่งนี้ไปก่อนนะคะหรืออาจจะคาบเกี่ยวไปในต้นสัปดาห์หน้าได้ด้วยทีนี้หุ้นที่เราจะเลือกต่อการเก็งกำไรเนี่ยในภาวะที่ตลาดมันค่อนข้าง เหวี่ยงตัวเป็น sideway หุ้นตัวใหญ่ เอ่อมันเกิดการ rebound กลับมาแล้วในช่วงต้นสัปดาห์ดังนั้นในช่วงของระหว่างวันเนี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นที่อาจจะเป็นตัวกลางตัวเล็กนะคะเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งที่พี่ก๊อฟแนะนำวันนี้เอาที่แนะนำใหม่วันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของทีม G ตัวของ บี เอ็ม แล้วก็ตัวของ Sky นะคะส่วนคนที่ถ้าเป็นลูกค้าของ ไอ วี Global ก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟมีแนะนำไปสองตัวเอ่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วจนกระทั่งมาถึงต้นสัปดาห์นี้เพิ่งแนะนำขายเล่นรอบไปก็คือเป็น Asia Soft อะค่ะคือ เอ เอส ซึ่งวันนี้ทางด้านของสบายมีการประกาศ Tender Offer เอ เอส ที่ราคา สิบแปดบาทห้าสิบ เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้รู้ข้อมูลนะแต่ว่าก็คือเลือกด้วยการเก็งกำไรออกไปนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำในการเก็งกำไรเมื่อวานนี้เอาไว้ก็คือตัวของสบายอะค่ะซึ่งวันนี้อาจจะเล่าให้ฟังก่อนละกันเพราะว่าตัวของสบายเองเนี่ยเราก็ แนะนำเก็งกำไรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะทีนี้ตัวของสบายวันนี้เราก็ยังแนะนำอยู่ใน paper ในการเก็งกำไรต่อก่อนที่เราจะเห็นในตัวของเอ่อข่าวที่มันออกมาค่ะดังนั้นตัวของสบายถ้าใครมีอยู่นะคะก็ยังคงมองว่ากรอบแกว่งของเขาอะจะอยู่ภายใต้กรอบของการ rebound กลับอะค่ะแล้วก็กรอบแกว่งจะอยู่ภายใต้กรอบกว้างๆหน่อยประมาณสิบสองบาทด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะติดกรอบประมาณใกล้ๆสิบสามบาทก่อนนะคะดังนั้นก็จะเป็นกรอบแกว่งประมาณนี้แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่าสิบสองบาทก็ stop เก็งกำไรไปแต่ว่าถ้าไม่ได้ปิดต่ำกว่าก็จะ trading อยู่ภายใต้กรอบนี้นะคะ สิบสองถึงสิบสาม บาทซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นการประกาศเข้าไปซื้อ Asia Soft นะคะส่วนตัว Asia Soft เนี่ยพี่ก๊อฟก็ recommend เก็งกำไรมาประมาณสักสัปดาห์กว่าๆคาบเกี่ยวกับถึงต้นสัปดาห์นี้ก็ประมาณสองสัปดาห์มาแล้วนะ ถ้าใครเป็นลูกค้า ไอ วี Global ก็จะเห็นใน paper ที่ถูกเขียนไว้มาเกือบสองสัปดาห์นะคะ ก็เอาเป็นว่าคนที่มีอยู่ก็เป็นโอกาสของการขายเล่นรอบแล้วกัน เพราะว่าเขาทำ tender และราคา tender มันอยู่ สิบแปดจุดห้า ก็เอาเป็นว่าข่าวดีปรากฏนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ที่จะแนะนำเข้าใหม่เนี่ยก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวของทีม G นะคะ ตัวของตลาดเองอะค่ะ ในช่วงเมื่อวานนี้เราจะพบว่าตลาดแกว่งตัวค่อนข้างจำกัด แต่มีตัวของเดลต้าเนี่ยที่มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเด่นทีเดียว แล้วก็เป็นการปิดเหนือระดับ หนึ่งพัน บาทเป็นครั้งแรก แม้ว่าระหว่างวันเดลต้าเนี่ยจะเคยขยับไปที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะคะ ทีนี้ประกอบกับเมื่อเช้าวันนี้ มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทที่ชื่อว่าไมครอนนะคะ ที่ชื่อว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะไมครอนของทางด้านอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐนะคะเขาได้มีการประกาศว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าคงคลังเนี่ยก็ค่อนข้างคลี่คลายแล้ว มันก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มของ NASDAQ rebound นะคะ แล้วก็นักลงทุนในสหรัฐอเมริกาก็คาดว่าตัวเลขการส่งการสั่งซื้อพวกชิปพวกนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พวกปัจจัยเหล่านี้พี่ก๊อฟก็มองว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เดลต้าเมื่อวานนี้ปรับตัวไปทางด้านบวก แล้วก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีในบ้านเราที่เป็นพวกเทคโนโลยี consultant เนี่ยเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมานะคะ ทีนี้วันนี้ก็เลยมา recommend ตัวของทีม G ซึ่งราคาปิดเมื่อวานนี้อยู่ประมาณ สิบบาทสามสิบ นะคะ กรอบแกว่งใหญ่ๆ ก็คือกรอบตั้งรับประมาณ สิบบาทยี่สิบ แล้วก็กรอบด้านบนจะติดกรอบประมาณ สิบจุดห้า สิบจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็กรอบแกว่งใหญ่คือประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด บาท แล้วก็ถ้าปิดต่ำกว่า สิบ ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แนะนำวันนี้นะคะ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัวของเบม ตัวเบมเนี่ยที่แนะนำอ่ะเอ่อก็มองว่าจะเป็นกรอบของการที่มองว่าอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปนะคะ ที่ระดับประมาณ แปดจุดเก้า ถึง เก้า บาท ซึ่งเมื่อเช้าก็ไปละที่ แปดจุดเก้า ได้ถึง เก้า ไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึง เอ่อไม่ถึง เก้า ได้เป็นแค่ แปดจุดเก้าห้า ดังนั้นเอาเป็นว่าตัวนี้เอาให้เห็นแค่ภาพกรอบแล้วกัน เพราะว่าพี่ก๊อฟคิดว่าถ้าคนมีอยู่ก็ไปขายที่ระดับ เก้า บาทนะคะ แล้วก็เป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบประมาณ แปดจุดแปด ถึง เก้า บาทนะคะ ก็ยังอยู่ในโซน rebound กลับเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่ากรอบที่พี่ก๊อฟประเมินไว้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแหละ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวของสกาย ตัวนี้ไม่ค่อยเคย recommend มาก่อนเลยในเชิงของการเก็งกำไรนะคะ แต่ว่าตัวของสกายเองเนี่ย พี่ก๊อฟยังไม่ได้ดูปัจจัยพื้นฐานของเขาเลยนะ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า แต่ว่าในลักษณะของระดับราคาหุ้นเนี่ยมันมีน้ำหนักต่อการที่จะเขาเรียกว่า rebound ไปทางด้านบวกอะค่ะ ก็เมื่อวานปิดตลาดที่ ยี่สิบแปด บาท กรอบตั้งรับประมาณใกล้ๆ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็คาดหวังว่าจะ rebound ไปที่ประมาณใกล้ๆ ยี่สิบแปด ห้าสิบ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามปิดต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด บาท ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ ก็จะมีตัวนี้ทีม G บี เอ็ม เอ่อ สกาย ส่วนสบายกับ เอเชียซอฟ ก็ใครมีอยู่ก็แค่เล่าให้ฟังว่าในช่วงที่ผ่านมาได้มี recommend เอาไว้ก็ยินดีกับคนที่มีก่อนนะคะ
อืมก็ตัวที่แนะนำขายก็คือ เอ เอส Asia Soft นะฮะตัวที่แนะนำซื้อในสัปดาห์นี้ก็คือ ที อี เอ็ม จี กับ Sky ใช่ไหมฮะ
ค่ะก็มีทีม G เบมเอ่อสกาย
อ๋อเบม
ส่วนสบายเนี่ยส่วนสบายเนี่ยมันยังอยู่ใน
อ๋อเบม
paper แต่พี่ก๊อฟแนะนำไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวของสบายเอ่อตัวของสบายวันนี้ก็คือยังมองว่ายังอยู่ในภาพ sideway กรอบประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทนะคะแต่ถ้าปิดต่ำกว่า สิบสอง ก็ stop เก็งกำไรไปอะค่ะ
อ่ะส่วน บี เอ็ม นี่แนะนำเพราะอะไรนะคะที่เอ่อ
แนะนำเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคือจริงๆแล้วพี่ก๊อฟ
มีสตอรี่
บางทีเนี่ยเมื่อเช้าพี่ก๊อฟก็ brief ให้กับทางด้าน ไอ วี Global ฟังว่าถ้าจะซื้อเบมเนี่ยเรามองการขายแค่ระดับพอเป็นไปได้ในการ rebound ประมาณใกล้ๆเก้าบาทนะคะที่พอเป็นไปได้นะที่ที่ที่พอจะมั่นใจอะแต่ว่าถ้าเหนือกว่าเก้าบาทต้องใช้เวลานิดนึงทีนี้เบมเนี่ยถ้าคนมีอยู่อ่ะพอดีวันนี้มันมีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มอ่าใช่
อ่ายกเลิก ของ
ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในเมื่อกี้ถามพี่ที่เป็นนักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มนี้ดูแล้วก็บอกว่าเขามีเขามีคดีความหลายหลายคดีอ่ะนี่เป็นหนึ่งในในคดีใช่ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยคลายตัวระยะสั้นๆนะคะก็เลยเอาเป็นว่าคนที่มีเก้าบาทถ้าต้นทุนเก้าบาทก็
อ๋อยังมีอยู่ อืม
เอ่ออันนี้แล้วแต่ make decision เลยนะคะว่าจะยอมขายที่ต้นทุนนี้หรือว่าเอ่อเพื่อไปหาต้นทุนที่ต่ำกว่าก็อันนี้แต่แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันนะคะแต่ว่าพี่ก๊อฟก็มองว่าที่แนะนำเป็นเพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะ rebound นะคะ
โอเคอ่ะ นี่ก็เป็นสัปดาห์นี้แล้วก็ตลาดยังเป็น sideway ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะพี่ก๊อฟค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็มองว่าการทำปิดรายไตรมาสมันจะจบในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่พี่ก๊อฟเขียนไว้ใน paper ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ว่าเอ่อมันจะคาดหวังว่าจะมีการทำปิดรายไตรมาสและมีโอกาสที่จะเกิดด้วยเนี่ยเอ่อมันเป็นเพราะว่าเราต่ำกว่าปีที่แล้วใน year to date ไปประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด จุดหรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็การที่ไอ้ตัวของเอ่อวิกฤตทางด้านธนาคารคลายตัวระดับเอ่อระดับหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เรา rebound กลับเข้าไปหาจุดที่ตกอะค่ะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็อีก step คือประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แต่ตอนนี้มันยังไม่ไปถึงตรงนี้นะคะก็อาจจะคาบเกี่ยวไปดูต้นสัปดาห์หน้าได้อีกนิดหน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะอ่ะก็มองเป็นตลาดเอ่อประมาณว่าแค่ rebound อยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่มองว่าเป็นตลาดแค่ rebound อยู่ทีนี้พี่ก็ให้ให้ <coughs> เล่าอันนี้ให้ฟังแล้วกันเมื่อวานนี้เล่าให้กับทางด้าน ไอ บี Global ฟังยังมีเวลาใช่ไหม
ได้ได้ค่ะเชิญค่ะ
ก็คือว่า ตอนนี้ที่มันเป็นประเด็นเรื่องของวิกฤตธนาคารของสหรัฐกับยุโรปนะคะ ก็มองว่าในกระบวนการของการจัดการของเขานี่พี่ก๊อฟก็เลยลองสรุปเป็นภาพใหญ่ๆให้เห็นนะคะว่ามันเริ่มจากอันที่หนึ่งก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยเวลาเวลาเขามีปัญหาทางด้านภาคธนาคารสิ่งแรกที่เขาทำก็คือไม่สร้างความเชื่อมั่นก่อน โดยที่ทำให้แบงก์เนี่ยไม่ run นะคะก็คือว่า ให้คนที่เข้าถึงมีเงินฝากที่อยู่กับแบงค์ที่ล้มละลายไปเนี่ยนะคะได้เข้าถึงเงินฝากเต็มจำนวนอันนี้ก็คือทำให้แบงค์ไม่เกิดการ run แล้วก็ไม่ถือสร้างความเชื่อมั่นกลับเข้าไปก่อนนะคะอันนี้เป็น step ที่หนึ่งส่วน step ที่สองก็คือว่าทางด้านรัฐบาลก็จะพยายามเสริมสภาพคล่องด้วยการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็เสริมสภาพคล่องเข้าไป step ที่สามก็คือว่า ตอนนี้ผ่าน step ที่สามมาแล้วก็คือภาคเอกชนเริ่มมีการปิดดีลเรื่องของการซื้อกิจการนะคะอย่างในช่วงของต้นสัปดาห์นี้ก็ มีการปิดดีลทางด้านของไอ้ตัวของ เอส วี บี ที่มี Bank First อะไรเนี่ยที่กับจำชื่อไม่ได้ First Citizen อะไรเนี่ย Bank Share เข้าไปซื้อนะคะและที่สี่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนสืบสวนหาคนผิดแล้วแหละ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็สภาคองเกรสก็เรียกคนที่มีการดูแลเรื่อง risk อะค่ะของทางด้าน เอส วี บี อ่ะ Silicon Valley Bank เข้าไปสอบถามอันนี้ใครที่เคยอยู่ในกลุ่มของ risk จะรู้เลยว่าเวลามันมีปัญหาเนี้ยเขาจะหาคนที่ดูแล risk เข้าไปถามก่อนนะคะพอเข้าไปถามพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวในเรื่องของนโยบายต่อไปอันที่ห้าที่เราเป็นความกังวลก็คือว่าเขาจะมีการออกระเบียบคุมเข้มอ่ะ เรื่องของสถาบันการเงินก็จะกลับเข้ามาไอ้ไอ้ไอ้ตัวประเด็นเนี้ยตลาดยังไม่ได้รับรู้ข้อมูลนะคะแล้วก็ประเด็นเนี้ยถูกคาดการณ์ไว้ว่าถ้าถ้าตามข่าวนะของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเขาจะบอกวันที่หนึ่งพฤษภาคม ดังนั้นในกรอบของตลาดเองอ่ะกว่าจะไปถึง step ตรงนั้นนะคะก็จะไปเขาเรียกว่าเอ่ออีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะดังนั้นตอนนี้เราอาจจะคลายตัวตลาดจะอยู่ในกรอบของการ rebound แต่ว่าในกรอบที่มองไว้ก็ได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อ่ะถ้าจะดีกว่านั้นก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดแต่ว่าโอกาสให้น้ำหนักที่จะไปถึงอ่ะให้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มากกว่าที่จะไปที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะดังนั้นก็อยู่ในกรอบข่ายของการ rebound แล้วก็ไปดู step ต่อไปคือ step เกี่ยวกับเรื่องของการออกระเบียบคุมเข้มซึ่งเมื่อเช้านี้พี่ก๊อฟตองอ่านตามข้อมูลของตัวดาวโจนส์นะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
มีรองประธานเฟดอ่ะ มีการเสนอเริ่มเริ่มจะเขาเรียกว่าโยนไอเดียออกมาว่าถ้าแบงค์ไหนมี เขาเรียกว่ามีการ บริหารสินทรัพย์ที่มากกว่ากี่แสนล้านนะขึ้นไปของล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะจะต้องมีนโยบายที่ถูกการเปลี่ยนแปลงใหม่อันเนี้ย มันจะไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาวะเงินตึงตัวในโอกาสต่อไปด้วยของตลาดนะคะ
ค่ะโอเคได้ได้ก็เป็นไอเดียแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภานี้เอ่อประเทศไทยก็อยู่ในช่วงการเลือกตั้งพอดีเนาะสิบสี่
ใช่ใช่ก็เอาเป็นว่าเรื่องของพฤษภาก็เราก็จะมีเรื่องเลือกตั้งมีเรื่องของไอเนี้ยนโยบายคุมเข้ม ทางด้านการเงินของสหรัฐนะคะแต่ว่าในกรอบของตอนนี้ก็คือเดือนเอ่อเราหมดมีนารอบนี้ก็คือ
ค่ะ ได้ค่ะ
Windows ปิดไปวันพรุ่งนี้ละแล้วก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะคลายๆตัวนิดหน่อยตลาดก็อยู่ในโซนของการแกว่งในกรอบ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ไปก่อนนะคะ
ค่ะได้ได้ค่ะพี่ก๊อฟอ่าเดี๋ยววันไหนว่างๆอ่ะเรียนเชิญพี่ก๊อฟมาบรรยายสักเอ่อชั่วโมงเต็มๆนะพี่ก๊อฟค่ะ
อ๋อได้เลยเราต้องนัดกันก่อนนะ
อืม
ได้เลย
ได้ได้พี่ก๊อฟจะได้เตรียมข้อมูล มีมีนักทุนหลายท่านพี่แป๊ดพวกเอ่อพี่ๆหลายท่านชอบฟังคุณแม่บรรยายฟังแล้วเพลินนะฮะอ่าเหมือนฟังคุณเพื่อนพูดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าได้เลยค่ะถ้าครั้งที่แล้วก็ถึงบอกม่อนน่ะมันไม่ต้องขึ้นมาเร็วนะคะบนเวที
อ่ะ ขอบคุณมาก
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมากดดันพี่ตลอด
ไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่เหมาทั้งวันคุณไม่ได้ขึ้นเวที
<laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สนุกสนานน่ารักเบาๆกับคุณก๊อฟ